สวัสดีครับ สำหรับ อี พี นี้เราจะพาทุกคนมาทำบุญไหว้พระและเที่ยวชมความสวยงามของวัดภูดานไห หรือพุทธสถานภูดานไห ซึ่งชาวบ้านเรียกกันว่าถ้ำมรกต ตั้งอยู่บนยอดเขาภูดานไห บ้านกุดว้า ตำบลกุดว้า อำเภอกุฉินารายณ์ จังหวัดกาฬสินธุ์ ห่างจากตัวอำเภอกุฉินารายณ์ประมาณ สิบเอ็ด กิโลเมตร เป็นวัดป่าที่ตั้งอยู่บนภูเขาเตี้ยๆ อยู่ระหว่างเส้นทางกุฉินารายณ์ กาฬสินธุ์ กับมุกดาหาร แล้วจะมีทางเลี้ยวซ้ายเข้าไปประมาณ หนึ่งถึงสอง กิโลเมตร จากปากทาง วัดนี้มีรอยพระพุทธบาทธรรมชาติสองรอย ซึ่งวัดได้ทำเจดีย์ครอบไว้ แต่คนสามารถเข้าไปนมัสการได้ บริเวณวัดมีสิ่งก่อสร้างเป็นพระพุทธรูปหินหล่อ ปูนปั้น และแกะสลักหน้าผาหินได้อย่างสวยงามมาก โดยที่สิ่งก่อสร้างกลมกลืนกับธรรมชาติ มีความร่มรื่น และสิ่งสำคัญที่วัดมีคือพระอาจารย์สุรเตโช ซึ่งเป็นพระที่มีเมตตาและมีบารมีธรรมสูง สมควรอย่างยิ่งที่จะหาโอกาสไปทำบุญไหว้พระที่วัดนี้ ประวัติความเป็นมาของพุทธสถานภูดานไห เริ่มต้นเมื่อประมาณปี พ.ศ. สองห้าห้าศูนย์ โดยองค์พ่อแม่ครูอาจารย์ พระอาจารย์สุรเตโช ได้เดินธุดงค์มายังสถานที่แห่งนี้ ซึ่งแต่ก่อนเป็นสถานที่รกร้าง เป็นป่าเต็งรัง แห้งแล้ง ไม่มีน้ำ ไม่มีไฟ ในปีนั้นแล้งมาก ชาวบ้านไม่มีน้ำแม้แต่จะทำนา ชาวบ้านแถวนั้นพอได้ทราบข่าวว่าจะมีพระมาจำพรรษาอยู่ที่ภูดานไห ก็ได้ตั้งจิตอธิษฐานว่าหากพระที่มาอยู่จำพรรษาเป็นพระปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ ขอให้ฝนตกลงมา ขอให้มีน้ำทำนา ก็ปรากฏว่าวันแรกที่ท่านได้มาเหยียบสถานที่แห่งนี้ ฝนก็ตกลงมาอย่างหนัก จนชาวนามีน้ำเพียงพอในฤดูทำนาปีนั้น หลังจากนั้นพื้นที่แห้งแล้งก็ค่อยๆมีป่าสมบูรณ์ขึ้นมา ชื่อภูดานไห เป็นชื่อเรียกของชาวบ้านท้องถิ่นที่เรียกกันมาตั้งแต่โบราณ เพราะมีบ่อหินธรรมชาติ ภู คือภูเขา ดาน คือลานหิน ไห คือบ่อธรรมชาติ ในช่วงแรกนั้นทางวัดยังไม่ได้สร้างอะไร เนื่องจากป่าไม้ยังไม่อนุญาตให้สร้าง จนกระทั่งในปีพ.ศ. สองห้าห้าสี่ ทางป่าไม้ได้อนุญาตให้ตั้งเป็นสำนักสงฆ์โดยถูกต้องตามกฎหมาย สามารถสร้างสิ่งปลูกสร้างได้ สิบห้า ไร่ และดูแลรักษาพื้นที่ป่าอีก หนึ่งร้อยห้าสิบ ไร่ หลังจากปีพ.ศ. สองห้าห้าสี่ จึงได้เริ่มสร้างสิ่งต่างๆเป็นต้นมา หลังจากนั้นในปีพ.ศ. สองห้าห้าเจ็ด จึงได้เริ่มสร้างศาลาปู่ใหญ่ล้านบารมี ซึ่งมีพระสีขาวองค์ใหญ่ที่ประดิษฐานอยู่ภายใน มีชื่อเรียกว่าพระพุทธเกศแก้วเกศาธรรม ต่อมาปีพ.ศ. สองห้าห้าแปด ก็ได้เริ่มสร้างเจดีย์พระธาตุเตโช โดยใช้เวลาประมาณ สาม ปี ได้อาศัยชาวบ้านช่วยกันขนหิน ขนทราย เดินเท้ามาช่วยกันสร้างจนแล้วเสร็จ ในส่วนของพญานาคเก้าเศียร เหตุที่ได้สร้างนั้น เนื่องจากตอนมาอยู่ภูดานไหได้สองปี ท่านได้นิมิตเห็นพญานาคเก้าเศียรลอยมาเต็มท้องฟ้า ขอว่าอยากมาอยู่ด้วย อยากมาสร้างบารมีร่วมกัน ท่านก็คิดไว้ว่าถ้ามีโอกาสก็อยากจะสร้างพญานาค ต่อมาหลังจากสร้างถ้ำเจดีย์พระธาตุเตโชเสร็จแล้ว ท่านจึงได้วาดรูปพญานาคเก้าเศียรตามที่ได้เห็นในนิมิตให้ช่างปั้น หลังจากที่ช่างปั้นเสร็จ ท่านก็ได้มาลงสีพญานาคด้วยตัวท่านเอง โดยได้ประดิษฐานไว้ที่หน้าถ้ำตามที่เคยตั้งใจไว้ ในช่วงก่อนปี พ.ศ. สองห้าหกสาม ท่านได้นิมิตเห็นพวกบังบดลับแล อาศัยอยู่บนภูมะตูม ซึ่งอยู่ใกล้ๆกับภูดานไห ได้ลงมาจากภูเขา มาทำบุญ มาไหว้พระ พระอินทร์เลยมาขออาราธนานิมนต์ให้ท่านสร้างพระ เพื่อจะให้พวกบังบดลับแลเขาได้มากราบไหว้ มาสักการะบูชา พระองค์แรกที่เริ่มแกะสลักจึงได้มีชื่อว่าพระพุทธอินทรานิรมิต หลังจากนั้นพอคิดจะเริ่มสร้างเพิ่ม ก็สร้างได้ไวเหมือนกับนิรมิตสมกับที่พระอินทร์อยากให้สร้าง ตั้งแต่เริ่มต้นจนถึงปัจจุบันที่ภูดานไหไม่มีกฐิน ไม่มีผ้าป่า ไม่มีเรี่ยไรแจกซองขาว อาศัยลูกศิษย์ลูกหากลุ่มเล็กๆ ช่วยกันทำ ช่วยกันสร้างตามความปรารภของครูบาอาจารย์ แม้กระทั่งงานพุทธศิลป์ต่างๆภายในวัด ท่านก็ได้ออกแบบทาสีและควบคุมการก่อสร้างทั้งหมดด้วยตัวท่านเอง